ครับ สวัสดีครับ ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สาม ของ Podcast The History Now นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงหนังเรื่อง Forrest Gump นะครับ ซึ่งเป็นหนังที่มีชื่อเสียง แล้วก็ใครหลายคนน่าจะเคยดูหนังเรื่องนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับชีวิตคนเราเนี่ยก็พบกับการต่อสู้นะครับ ทั้งในการทำงาน การใช้ชีวิตและประเด็นอื่นๆนะครับ ต้องแข่งขันมุมมองทางความคิด ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆนะครับ แต่คิดว่าหนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ยจะเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่จะช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ในชีวิตนะครับ เพื่อพบกับปัญหาต่างๆนะครับ หนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ยเป็นหนังสัญชาติอเมริกันนะครับ กำกับโดยโรเบิร์ต ซีแมนคีสนะครับ ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เขียนบทโดยเอริก โรธนะครับ หนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง Forrest Gump นะครับ เขียนโดยวินสตัน กรูมนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะฮะ ตัววินสตัน กรูมเนี่ยเดิมทีเขาเป็นนักเขียนสารคดีนะครับ แล้วก็นักนวนิยายนะครับ ทำให้เขาค่อนข้างมีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็ข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆ อยู่พอสมควรนะครับ เจ้าตัวก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มาร้อยเรียงเป็นเนื้อเรื่องของ Forrest Gump ในเวอร์ชันนวนิยายนะครับ โดยอ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในสหรัฐอเมริกานะครับ ทำให้หนังเรื่องนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ แล้วก็ทรงคุณค่าที่จะศึกษานะครับ ตัวนักเขียนนะครับ ตัววินสตัน กรูมเนี่ยเคยสัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเขาใช้เวลาในการเขียนหนังสือเรื่องนี้ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ โดยวางจำหน่ายครั้งแรกในรูปแบบหนังสือในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะฮะ ตอนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกเล่าชีวิตของชายชื่อว่า Forrest Gump นะครับ โดยอยู่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะเป็นคาบเกี่ยวของช่วงสงครามเย็น อาจจะมีเรื่องของสงครามเวียดนามนะครับ รวมไปถึงอยู่ในยุคของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับ หรือว่าเอลวิส เพสลีย์นะครับ นักร้องชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับ รวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญอื่นๆนะครับ เช่น การเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ของมนุษย์นะครับ ก็เกิดในช่วงเวลาที่อยู่ในเรื่องของ Forrest Gump นะครับ โดยชายที่ชื่อ Forrest Gump เนี่ยเขาเกิดมามี ไอ คิว ต่ำกว่าคนปกตินะครับ ก็คือ ไอ คิว เขามีเพียง เจ็ดสิบห้า นะครับ น้อยกว่าคนปกติ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณแม่นะครับ ก็พยายามอบรมเลี้ยงดู แล้วก็ให้การศึกษากับ Forrest Gump นำไปเข้าโรงเรียน หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยพยายามสอนให้มีมุมมองด้านบวกในการใช้ชีวิตนะครับ ทำให้ชีวิตของ Forrest Gump เนี่ยค่อนข้างมีมุมมองด้านบวก แล้วก็ไม่เคยปรารถนาสิ่งใดในชีวิตนะครับ ก็คือใช้ชีวิตเพื่อทำเพื่อบุคคลอื่น แล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ เป็นการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งแสดงออกมาในเนื้อเรื่องหลายช่วงนะครับ ทั้งความสัมพันธ์ของเพื่อน แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรักนะครับ คือคุณแม่นะครับ ก็สอน Forrest Gump ด้วย วิธีการที่คน ไอ คิว เจ็ดสิบห้า เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเธอก็บอกว่าความจริงแล้วชีวิตคนเราเนี่ยก็เหมือนกล่องช็อกโกแลตนะครับ คุณไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องค้นหาแล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนะครับ เพื่อหาคำตอบนะครับ ซึ่งคำว่าชีวิตเหมือนกล่องช็อกโกแลตเนี่ย ฟอเรสต์ กัมป์ก็พูดบ่อยๆนะครับ ทั้งกับตัวคนรักเจนนี่นะครับ รักเดียวของเขานะครับ แล้วก็เพื่อนชื่อบับบ้า ตอนรบกับสงครามเวียดนามเนี่ย ฟอเรสต์ กัมป์เนี่ยก็เดี๋ยวต้องไปฝึกก่อนนะครับ ต้องไปฝึก แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อบับบ้านะครับ ก็เป็นเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ฟอเรสต์ กัมป์ไว้ใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็ก็ฝึกทหารด้วยกันมาในค่ายนะครับ แล้วก็ถูกส่งไปรบกับเวียดนามนะครับ ในช่วงที่รบในสงครามเวียดนามนะครับ ตัวฟอเรสต์ กัมป์ บับบ้า แล้วก็ผู้หมวดแดนเนี่ยก็พบกับอะไรหลายอย่างนะครับ ทั้งในการต่อสู้แล้วก็การเอาชีวิตรอดในสงครามนะครับ โดยฟอเรสต์ กัมป์เนี่ย ตอนไปรบเนี่ยก็ได้ไปคือเนื้อเรื่องที่ผมเล่าก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการเว็บ spoil หนังไป ก็คือก่อนไปรบเนี่ยทางฟอเรสต์ กัมป์เนี่ยก็ไปบอกลากับเจนนี่ที่เป็นเพื่อนรักนะครับ ก็คือเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูในหนังกันเองนะครับว่าสองคนนี้ไปเจอกันได้ยังไงนะฮะ แล้วก็นางเอกก็บอกพระเอกว่าเจนนี่เนี่ยก็บอกพระบอกฟอเรสต์ กัมป์ว่าถ้าไปรบที่เวียดนามให้วิ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำตัวเป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็ให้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 วิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ซึ่งด้วยความที่ฟอเรสต์ กัมป์มี ไอ คิว ที่ เจ็ดสิบห้า นะเขาก็ตอนนั้นเขาก็บอกเจนนี่ว่าเขาไป รบในประเทศที่อยู่ห่างออกไปมากๆนะครับ แล้วก็ชื่อว่าเวียดนามนะครับ ตอนนั้นฟอเรสต์ กัมป์อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า ว่าสงครามมันโหดร้ายแค่ไหนนะครับ เจนนี่ก็เลยสั่งให้ฟอเรสต์ กัมป์วิ่งอย่างเดียวไม่ว่าเจอปัญหาอะไรนะฮะ ตัวพระเอกนะครับก็ก็จำคำพูดนี้มามาตลอดนะครับ แม้กระทั่งในในช่วงที่มีการปะทะกันในสงครามเวียดนามนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะฮะก็เป็นการลาดตระเวนนะครับ แล้วก็ ก็เกิดการปะทะขึ้นนะครับ ก็เกิดการปะทะ แล้วทางฟอเรสต์ กัมป์เนี่ยก็ช่วยทางผู้หมวดแดนนะครับ แล้วก็ทางบับบ้าไว้นะครับ แต่ว่าบับบ้าเนี่ยก็เสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็เอากลายเป็น spoil ไปซะแล้วนะฮะ บับบ้าเนี่ยก็ก็เสียชีวิตไปนะครับ ซึ่งซึ่งต่อมาพระเอกก็ตัวฟอเรสต์ กัมป์เนี่ยก็กลับสหรัฐ แล้วก็ นำไอเดียนำสิ่งที่บับบ้าเคยเล่าว่าเขาอยากเป็น ฟาร์มกุ้งเป็นเจ้าของบริษัทจับกุ้งอะไรประมาณนี้ฮะ ทางฟอเรสต์ กัมป์ก็เอาเอาความฝันของเพื่อนนะครับ ไปทำให้สำเร็จ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทชื่อว่าบับบ้ากัมนะฮะ เป็นบริษัทกุ้งนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยว จริงๆผมผมกลัวว่าจะเล่าแกนของเรื่องไปทั้งหมดนะครับ ก็เล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ ก็ก็จุดนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าฟอเรสต์ กัมป์เนี่ยใช้ชีวิตเพื่อทำเพื่อบุคคลอื่นนะฮะก็ ก็ยอมเป็นก่อตั้งบริษัทเพื่อจับกุ้งตามความฝันของเพื่อนนะครับ แล้วก็ ช่วยให้บริษัทอันนี้นะครับบับบ้ากัมเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะครับ จริงๆแล้วบับบ้ากัมเนี่ยเป็นเป็นชื่อที่คนอเมริกันนะครับเอาไปตั้งเป็นร้านอาหารจริงๆด้วยนะครับ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นร้านอาหารชื่อว่าบับบ้ากัมนะครับ เพื่อนๆลองไป search ใน Google ได้นะครับ มีหลายสาขาในสหรัฐนะครับ บริษัทบับบ้ากัมเนี่ยตามเนื้อเรื่องก็คืออยู่ใน อาลาบามานะครับ พระเอกก็นำเงินทุน นำกำไรเนี่ยไปก่อสร้างโบสถ์สร้างอะไรหลายอย่างให้ให้คนในชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่ามากกว่านี้จะกลายเป็น spoil หนังไปนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับก็จะมีมุมมองนะครับในในในเชิง ปรัชญาแล้วก็แนวคิดหลายอย่างนะครับ เริ่มจากแนวคิดแรกนะครับ ก็คือแนวคิดเชิง อัตถิภาวนิยมนะครับ แนวคิด อัตถิภาวนิยมเนี่ยก็กล่าวถึงการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับ เล่าถึง ชีวิตมนุษย์ที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ แต่ว่าเกิดจาก ผลการกระทำของพวกเราเองนะครับ อันนี้ทุกคนจำให้ดีนะครับ เพราะว่าแนวแนวคิดนี้ค่อนข้างสอดคล้องกับหลักศาสนานะครับ แล้วก็ เป็นแนวคิดที่ ถูกเรียกว่าอัตถิภาวะนิยมนะครับ แนวคิดนี้ค่อนข้าง ตรงข้ามกับแนวคิดที่มีความเชื่อ เรื่องพระเจ้านะครับ เพราะว่าถ้าเป็น แนวคิดความเชื่อเรื่องพระเจ้าเนี่ยจะเรียกว่าแนวคิดแบบอับราฮัมนะครับ แนวคิดของพระเจ้านี่ก็จะแตกต่างไป ก็ก็จะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วโดยลิขิตของพระเจ้านะครับ ก็จะแตกต่างจากแนวคิดเชิง อัตถิภาวนิยมนะครับ อันนี้ก็ สองแนวคิดนี้ก็สามารถแตกไปได้เป็นหลายศาสนามากเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่ว่าหนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ยก็คือพยายามนำเสนอในมุมมองของ อัตถิภาวะนิยมนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัว เจนนี่นะครับ ก็คือรักเดียวของ Forrest Gump เนี่ยก็คือเป็นคนที่ ต้องค้นหาตัวเอง แล้วก็ดิ้นรนต่อสู้นะครับ ชีวิตของเขาก็พบกับเรื่องเลวร้ายต่างๆนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะ แล้วก็จนในที่สุดก็คือท้ายปลายทางของชีวิตนะครับ ก็จะมาวนกลับเข้าเข้ามาหา Forrest Gump อีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนไปในตัวปรัชญาอัตถิภาวนิยมนะครับ อันนี้เป็นปรัชญาที่ ถูกพัฒนาขึ้นโดยชาวยุโรปในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ โดย มีพื้นฐานมาจากแนวคิดง่ายๆนะครับ ก็คือ การดำรงอยู่เนี่ยมาก่อนแก่นสารนะครับ ก็คือต้องมีตัวตนก่อนนะครับ เราต้องดำรงอยู่ก่อนนะครับ จากนั้นก็ถึงจะเป็นการค้นพบนะครับ แล้วก็เข้าใจความหมายนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นผู้ สร้างชะตากรรมของตัวเองนะครับ แล้วก็ ไม่มีการกำหนดเอาไว้ล่วงหน้านะครับ สิ่งที่คุณทำวันนี้ก็จะกระทบกับ ในอนาคตนะครับ หรือว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ก็เกิดจากการกระทำในอดีตของเรานะครับ อันนี้ก็ตรงไป อันนี้ก็ตรงตามอของการใช้ชีวิตนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่า เราอยู่จุดนี้ได้เพราะอะไร วันวันนี้เราเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่าวันที่ผ่านมาเราทำอะไร หรือว่าถ้าวันนี้เราทำอย่างนี้ วันข้างหน้าเราจะต้องพบกับอะไร คือ มันจะเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่นะครับแนวคิดอัตถิภาวนิยมเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นโดยกาเบรียล มาเซลนะครับ เป็นนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะครับ โดยแกเบรียล มาเชลเนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักอธิภาวนิยมนะครับ ซึ่ง เขียนหนังสือแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาหลายเล่มนะครับในช่วงนั้นนะครับ เดียวกับทางชีวิตของ Forrest Gump เนี่ยคือเจ้าตัวก็ต้อง ผ่านพบปัญหาต่างๆในวัยเด็กนะครับ การ ถูกบูลลี่ล้อเลียนนะครับ เรื่อง สภาพร่างกายนะครับ รวมไปถึงการใช้ชีวิตตอนโต การถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ เจ้าตัวก็ต้องเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองนะครับ รวมไปถึง การวิ่งนะครับ ตัวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในเนื้อหาของหนังที่พระเอกวิ่งข้ามสหรัฐอเมริกา เป็นเวลาประมาณสามปีนะครับ อันนี้ก็เป็นการสะท้อนออกมา โดยเนื้อเรื่องเพื่อบอกผู้ชมว่าชีวิตจะต้องวิ่งแล้วก็เดินทางไปข้างหน้า เพื่ออะไรครับ เพื่อค้นหาความหมายของชีวิตนะครับ ค้นหาจิตวิญญาณสิ่งที่เปลี่ยนแปลง วิธีคิดบางอย่างของคุณนะครับ อันนี้ผมก็เคย รับรู้ด้วยตัวเองนะครับ ว่าการวิ่งเนี่ยมันมันทำให้เรามีเวลา อยู่กับตัวเอง แล้วก็ คิดถึงสิ่งที่ผ่านๆมานะครับ เอ่อเพราะว่าในการวิ่งเนี่ยเราก็อยู่กับตัวเองไม่ไม่มีใครอยู่ เราไม่ได้คุยกับใครหรือว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากนักนะครับ มันทำให้เวลาหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงที่เราวิ่งอยู่เนี่ย มันได้ใช้เวลาคิดถึงตัวเอง คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ คิดถึง เรื่องราวต่างๆนะครับ เช่นเดียวกับ Forrest Gump นี่แหละครับคือเขาวิ่งอยู่สามปี แล้วก็ในระหว่างทางการวิ่งเนี่ย ตัว Forrest Gump เนี่ยก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคน ที่อยู่ข้างทางนะครับ เขาไปก็ผ่านพบใครหลายคนนะฮะหรือว่า หรือว่า วิ่งผ่านสถานที่สำคัญความสวยงามของสหรัฐอเมริกาสถานที่ต่างๆนะครับ อุทยานแห่งชาติ หรือว่าน้ำทะเลภูเขานะครับ รวมไปถึงริมทะเลต่างๆนะครับ โดยในเนื้อหาของหนังเนี่ยก็พยายามสอดแทรกเหตุการณ์สำคัญของสหรัฐเข้ามาในช่วงที่พระเอกวิ่งผ่านนะครับ เช่นการโฆษณาเครื่องดื่ม การ โฆษณาเสื้อหรือว่า หรือว่าไอเดียต่างๆที่พระเอกแชร์ให้กับคนที่ ติดตามเขาวิ่งระหว่างทางนะครับ อันนี้ก็เป็นการสื่อความหมายผ่านเนื้อเรื่องนะครับว่า ในขณะที่พระเอก วิ่งเดินทางเพื่อแสวงหาความหมายของชีวิต คำตอบบางอย่างเนี่ยเขาก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ ทำบางสิ่งบางอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจคนอื่นด้วยนะครับ จริงๆแล้วโลกนี้เต็มไปด้วยความไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ตามเนื้อเรื่องที่ที่แทรกอยู่นะครับ ก็คือ ก็คือเหมือนกล่องช็อกโกแลตที่แม่ของพระเอกเล่าให้ฟังนะครับ ชีวิตเนี้ยมัน เต็มไปด้วยความไม่รู้ความมืดนะครับ วิธีเดียวที่จะขยัดความวิธีเดียวที่จะขจัด คัดวิธีเดียวที่จะขจัดความไม่รู้ออกไปนะครับ ก็คือเราจะต้อง เดินทางค้นหาสู่ความรู้แสงสว่างนะครับ ค้นหาแรงบันดาลใจ ค้นหาครูบางอย่างในชีวิตของคนของคุณนะฮะ ครูที่ดีที่สุดก็คือชีวิตของเราเนี่ยแหละครับ คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ ค้นหาความหมายด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ตรงตามวิธีคิดของ คนอินเดียนะครับ อันนี้ คนอินเดียจะเรียกว่า ภควัตคีตานะครับ ก็คือเป็นแนวคิดทางด้านศาสนาของอินเดียนะครับ แล้วก็ จะเกี่ยวข้องการใช้ชีวิตเยอะพอสมควรนะครับ นอกจากนี้หนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ยก็ยังมีเรื่องของทฤษฎีแรงจูงใจนะครับ โดย เป็นไปตามหลัก เป็นไปตามลำดับขั้นของมาสโลว์นะครับ โดย เกี่ยวข้องกับความต้องการพื้นฐานนะครับ ทางจิตวิทยานะครับ โดยความต้องการเนี่ย ถูกตีความออกมาเป็นพีระมิดนะครับ ก็คือพีระมิดสามระดับนะครับ ก็คือจากความต้องการพื้นฐาน ความต้องการทางด้านจิตวิทยา ความต้องการ เกี่ยวกับตัวเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ ความรู้ความปลอดภัยความรัก และก็การนับถือตัวเอง รวมไปถึงการบรรลุ ศักยภาพของตัวเองนะครับ สำหรับในหนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ย ความต้องการทางจิตใจของพระเอกเนี่ยก็คือความรัก ความ มีมุมมองทัศนคติที่ดี ความช่วยเหลือ ความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ความต้องการความปลอดภัย ในชีวิตนะครับ ความนับถือตัวเองนะครับ ก็คือ Forrest Gump เนี่ยไม่เคยโทษตัวเองเลยนะครับ แล้วก็การบรรลุศักยภาพของตัวเองนะครับ ก็คือ ทาง Forrest Gump เนี่ย ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาเป็นเอ่อ เป็นแชมป์ต่างๆ รวมไปถึงการวิ่ง ซึ่งการวิ่งข้ามสหรัฐอเมริกา มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆ ต้องใช้เวลาแล้วก็ความตั้งใจ พอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่ Forrest Gump บรรลุได้นะครับ การโดยสรุปนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump หนังเรื่อง Forrest Gump เนี่ย ก็เป็นการพิสูจน์ให้ให้เห็นถึง แนวคิดของ ปรัชญาอัตถิภาวนิยมนะครับ จึงถือว่าเป็นเป็นหนังที่ค่อนข้างมีความ comedy แล้วก็ดราม่าแล้วก็มีปรัชญาซ่อนอยู่นะครับ สอดคล้องกับ แนวคิดการใช้ชีวิตนะครับ รวมไปถึงการให้กำลังใจปลูกฝังความรู้ต่างๆนะครับ ผ่านตัวละครนะครับ การต่อสู้เพื่อความแข็งแกร่งเพื่อความอยู่รอดนะครับ โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่รู้ สิ่งที่จะ ทำให้เกิดความรู้ก็คือตัวเรานี่แหละครับ ต้องเรียนรู้ค้นหาความขวัญค้นหา ตัวเองนะครับ แล้วก็ ค้นหาแนวคิด ที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ได้นะครับ โดย ผ่านเรื่องราวของ Forrest Gump นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จริงๆแล้ว เราก็คือเป็น เป็นตัวตนของเรานะครับ เป็น เป็นเจ้าของร่างกายของเรานะ เป็นผู้สร้างผู้รักษา รวมไปถึงผู้ทำลายด้วย ถ้า ถ้าคนคนนั้นมีทัศนคติไม่ดีหรือว่ามีแนวคิดด้านลบนะฮะ แล้วก็ หนังเรื่องนี้เป็นการอธิบายเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ ถือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดู หนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ปัจจุบันก็มี หลายช่องทางครับ ลองไป ติดตามแล้วก็ค้นหาหนังเรื่องนี้มาดูนะครับ เชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดเรื่องหนึ่ง นะครับ ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวก็พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ